สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขวิ่งนะครับ จะเป็นการตัดก็คือจะมีสองตัวนั่นแหละนะครับผมบนล่างเราจะตัดให้เหลือตัวเดียวนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นสองตัวก็ได้นะครับผมในส่วนของสถิติย้อนหลังนะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับย้อนหลังให้ดูนะครับ สำหรับในส่วนของการหลุดเดี๋ยวจะมาดูว่าเรา หลุดวันไหนบ้างนะครับผมในส่วนของสองพฤษภาก็เริ่มกันเลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับว่าเราจะหลุดวันไหนบ้างนะครับผม ก็จะหลุดวันที่หนึ่งกันยานะครับผมหนึ่งกันยานะครับที่เราหลุดนะครับ ไม่เข้าเลยนะครับผมแล้วก็วันที่สิบหกตุลานะครับสิบหกตุลานะครับไม่เข้าหลุดครั้งที่สองนะครับ แล้วก็มาดูครั้งที่สาม สิบหกพฤศจิกายนนะครับหลุดนะครับผม ในส่วนของงวดล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของสี่และห้านะครับที่เราคำนวณได้นะครับหมื่นพันนะครับผมนะ สี่ ห้านะครับผม เข้าที่เลขห้านะครับสอง สาม ห้านะครับก็ เข้าที่เลขห้านะครับวิ่งบนล่างนะครับสำหรับ วันที่ สามสิบนะครับสามสิบธันวาเราจะได้สองกับสามนะครับสูตรก็คือหมื่นพันนี่แหละนะครับผมนะ สอง สามนะครับผมสอง สาม สำหรับในส่วนของเลขดับบนทุกหลักเราตัดเลขสองทิ้งนะครับเรามาพูดในส่วนของบนก่อนนะครับผมนะ สอง นะครับดับบนทุกหลักนะครับฉะนั้นสามมีโอกาสมา บนนะครับสามมีโอกาสมาบนนะครับซึ่ง อันนี้เป็นแค่แนวทางในส่วนของเลขล่างนะครับผมเลขล่าง เราจะ ให้ที่ นะครับ ให้ที่สองตัวเลยแล้วกันนะครับผมนะมาทั้งสองและสามนะครับมาทั้งสองและสามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังไม่ เอ่อ เอาข้อมูลมาให้ดูนะครับอาจจะไม่มาก็ได้ครับสอง สามนะมา ในส่วนของล่างนะครับสองกับสามอาจจะไม่มาล่างก็ได้นะครับสำหรับ บนนะครับสองไม่มาบนนะครับสาม น่าจะมานะครับคิดว่าน่าจะมานะครับนะสามน่าจะมานะครับผม ให้เปอร์เซ็นต์ไปที่เลขสามมาที่บนและกันนะครับสามมาที่บนนะครับผมนะสามขึ้นบนนะครับ คือตัวนี้นะครับสำหรับเลขสองไม่มาบนนะครับเราตัดเพราะว่าดับบนทุกหลักก็คือเลขสองนะครับผม ในส่วนของเอ่อสองกับสามถ้าพูดถึงเรื่องของ เลขล่างนะครับอาจจะไม่มานะครับอาจจะไม่มาอาจจะเป็นตัวนี้ครับผมเจ็ด เก้า สี่ที่มาล่างนะครับมีเจ็ดมีเก้ามีสี่นะครับสามตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่มาล่างนะครับสำหรับสองกับสามเบื้องต้นนะครับไม่อาจจะมานะครับสำหรับบนนะครับสาม มีเปอร์เซ็นต์มาบนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ